คุณกำลังเป็นคนที่เสพติดดราม่าอยู่หรือเปล่า มาฟังกันค่ะว่า 8 ลักษณะของคนที่เสพติดดราม่ามีอะไรบ้าง 1 คือชอบอยู่กับอะไรที่มัน toxic นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ลบๆ เรื่องราวลบๆ ข่าวร้ายต่างๆนะคะ ทั้งของคนอื่นแล้วก็ของตัวเองค่ะ 2 คือใช้ภาษาที่รุนแรงและค่อนข้างสุดโต่งนะคะ เช่นคำว่าชีวิตพังนะคะหรือว่า ใช้คำที่เป็นคำว่าคนอื่นที่แรงๆ 3. หมกมุ่นอยู่กับการวิพากษ์วิจารณ์จับผิดคนอื่นอยู่ตลอดเวลา 4. ต้องเป็นศูนย์กลางของความสนใจตลอดเวลา 5. เล่าเรื่องทั้งของตัวเองและของคนอื่น โดยการใช้คำพูดที่มันเกินจริง หรือว่าใส่อารมณ์ที่มันเกินจริงค่ะ 6. มักโฟกัสกับด้านลบๆของทุกๆ 7. ทำตัวเป็นผู้กอบกู้คนอื่น หรือทำตัวเป็นเหยื่อ หรือว่าทำตัวเป็นศาลเตี้ยนะคะ หลายๆคนที่เคยฟังคลิปเรื่องของ Drama Triangle ของนิดานะคะ ก็จะรู้ว่านะพูดถึงอะไรนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ลองไปฟังกันดูนะคะ เรื่องของ Drama Triangle ค่ะ คือการที่เราอยู่ในบทบาท 3 บทบาทนี้ ไม่ว่าจะทำตัวเป็นเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย หรือว่าทำตัวเป็นศาลเตี้ย คอยตัดสินวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น หรือว่า 3ทำตัวเป็นผู้กอบกู้คนอื่น ช่วยเหลือคนอื่น สงสารคนอื่น ก็เลยเอาความสุขของตัวเองไปแลกกับการที่ต้องคอยกอบกู้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ไม่ว่าคุณอยู่ใน 3 บทบาทใดบทบาทหนึ่งในนี้ หรือว่าอาจจะมีการ rotate คือย้ายไปเล่นทั้ง 3 บทบาทนี้เลยก็ตามเนี่ยนะคะ คุณกำลังอยู่ในดราม่าและคุณกำลังทำตัวเหมือนกับคนที่เสพติดดราม่าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวเองออกมาจาก 3 บทบาทนี้ค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 8 ก็คือ มักทำตัวเหมือนกับว่าเราควบคุมชีวิตตัวเองไม่ได้เลือกสิ่งต่างๆ ให้กับชีวิตตัวเองไม่ได้ก็คือเหมือนกับชีวิตเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับชะตากรรมที่มันเกิดขึ้นกับเรา เราไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์อะไรในชีวิตของเราได้เลย สิ่งนั้นสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับฉันเจ้านายทำกับฉันแบบนี้แฟนทำกับฉันแบบนี้ชะตากรรมเกิดขึ้นกับฉันแบบนี้นะคะ อันนี้คือ 8 สัญญาณนะคะที่บ่งบอกนะคะว่าเรากำลังเสพติดดราม่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือว่าเป็นคนอื่นนะคะ ลองพิจารณากันดูค่ะ และเราต้องเอาตัวเองออกมาจากดราม่าให้ได้ค่ะ เพราะว่าการอยู่ในดราม่าเนี่ยนะคะ ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเลยค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการพัฒนาความมั่นใจแล้วก็ความนับถือในตัวเองหรือที่เราเรียกว่า self esteem นะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ส่งผลต่อผลลัพธ์ทุกด้านในชีวิตของเรานะคะ เราเปิด Workshop นะคะ 2 วันให้ลงทะเบียนกันแล้วนะคะนิดาเป็นคน run Workshop อันนี้เองนะคะ วันที่ 19 20 สิงหาคมนะคะ Workshop นี้จัดปีละหนเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิตนะคะ ลงทะเบียนกันนะคะ แล้วมาเจอกันค่ะใน Workshop นี้ พัฒนาความมั่นใจและยกระดับผลลัพธ์ทุกด้านในชีวิตกันค่ะ